อ๋อนี่จะโชว์นี่ชุดนี้ก็โชว์เป็นมายากลนะเนี่ย
ชุดนี้เข้ามายากล
เอาหยิบมาเป็นมายากลหมด
อยู่ในในกระเป๋ามายากล
โอ
เดี๋ยว้ทำกระเป๋าให้หายเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์สับเสร็จเรียบร้อยกระเป๋าหาย ดูนี่
หายได้ยังไงอ่ะ
อ้าวสมมติผมเอานี้ใส่ไป
อ่ะ
หนึ่งเอากี่ผืนก็
เอาสามสามสามพอ
สอง สามนะ สามพอนะผมนับหนึ่งสองสามโพ
ใช่ เอา
เห็นไหม
เอากระดาษทิชชู่หายไปไหนอะ
เห็นไหม ก็หายแล้วไงเนี่ยเขาเรียกกระเป๋ามายา
เออ โอ
ผมก็ไม่เฉลย
้ ครับเหลือเชื่อนะครับ
อันนี้อันนี้นะมันง่ายแต่เฉลยไม่ได้
โอ
ใช่ไหมอ่านี่ก็อีกหนึ่งเรื่อง
้ ครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ดอกดอกทานตะวันนะ
ดอกทานตะวันเหรอ
ใช่
อ้าวเนี่ยมันมีความหมายทานตะวันเขาจะขึ้นทางทิศไหน ทิศตะวันออก
ตะวันออกแล้วตะวันตกจะส่ง
เขาเขาก็เขาก็จะส่งแสงไปหาทางทิศตะวันออก
ใช่
ตอนนี้ทิศตะวันตกอยู่ฝั่งนี้
อ่า
เขาก็จะหันแสงไปทางทิศตะวันไหน
เฮ้ย โอ้มันหันได้
มันหันได้เนี่ย
โอ้เขาถึงเรียกดอกทานตะวัน
อ่าเนี่ย
เฮ้ยหันได้รอบทิศเลยเนี่ย
นะ เขาก็ทำมาขายได้เนี่ย
เออ
ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม
เออ
ทีนี้มันต้องมีที่มาที่ไปในการเล่น
ครับ
ปุ๊บ
เออ
อีกเหมือนกัน
ปุ๊บเออ
นั่นแค่นั้นแหละ
โอ้เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
แค่นี้ก็เป็นเงินแล้ว
ครับเป็นเงินแล้ว
แต่อย่างนี้สำคัญมาก
อะไรอ่ะ
นี่ไง
เหล็กโอ้ยเดี๋ยวมาแทงลงแทงลิ้นเลยตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคนถ่ายมันก็สยองขวัญตายเนี่ย
จับมาจับมา
อ่ะ
จัดมา
อ่ะแทงเอาละครับเหล็กแหลมๆจะแทงลิ้นโอ้โหโอ้เสียวครับเสียวเสียวเอ้ยโอ้โห
เออ
มันหวาดเสียวเนี่ย
อืม
โอ้โห
อืมติดหมวก
โอ้ยังไม่ได้แทงเอาหมวกออก เออเอาหมวกออก
อืม
อ่า อือหืออือหืออือหือ
อืม
โอ้โห
อืม
แทงไปแล้วอ่ะเฮ้ย
อืม อืมอืมอืม
เฮ้ยรุ่นขึ้นรุ่นลงด้วย
อืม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 
เฮ้ย โอ้โห
อืม
ทำได้ยังไงเนี่ยฮะ
อ๋องอไว้ไง
อ๋อเหล็กก็งอไว้ ไอ้
ทีนี้เล่นลวกๆชวนหัว
เล่นลวกๆอันนี้ชวนหัว อันนี้ชวนหัว อันมันจะมีชุดทึ่งชุดชวนหัว
อ้าว นี่โอ้นี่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 
อะไร
นี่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 
อย่าผูกคอตัวเองนะ
เฮ้ยยังไม่ถึงเวลา
เอาเอามาทำอะไรอะ
มันเป็นเชือกวัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมิยังไงพี่
อ่าวัดว่าใครมี ไอ คิว เรื่องราวของสมองมากมายขนาดไหน
อืม
หัวใจ
อ่า
ล้มเหลวไหม
อ่า
ปอดไตหัวใจปอดม้ามดีไหมเชือกตัวนี้สามารถวัดได้
อ่า วัดได้เหรอ
ได้ครับยืนครับ
อ่ายืนยืนอ่ะวัดได้ยังไง
อิปรมะหกิยบะหกเรโปขปรกาตา
โอ้ของอินเดีย
อิปรโปปตะกิเหบาตะกะเหปูติกะ
โอ้โห
หิปรคาหบาตะกะหิตะปรโกโป
โอ้คาถาเรื่องอะไรเนี่ย
คาถาดิหันหน้ามาตรงๆผม
โอ้นี่จากอินเดียเลย
ครับผม
เนี่ย
เห็นไหม ผมจะวัดสมองคุณ
สมอง
โห ไอ คิว ร้อยแปด
โอ้โห
สุดยอดเลยอะเชษ
ใช่ไหม
สมองคุณดีมากเลยความจำคุณดีมากคุณจึงได้เป็นพิธีกรผมเอ่อเป็นรองนายกสมาคมศิลปินตลกด้วย คุณนี่การเงินมั่งคั่งนะ
โอ้โหสาธุ
โอ้โหคุณเป็นพิธีกร ปาก
เฮ้ย
ปากหมานี่
เฮ้ยปากป๋า
ปากป๋าเนี่ยปากแข็งแรงนะเนี่ย
เออ
หัวใจ
หัวใจ
เฮ้ยหัวใจก็แข็งแรงอะ
ออกกำลังกาย
เหรอ
วิ่งทุกวัน
หัวใจ
อ่า
ปอดม้าม
อ่า
ลำไส้แข็งหมดเลยอะ
อ่า อ่า
โอ๊ย
เฮ้ย เอ้า
คุณเชษ
ทำไมพี่
ตายแล้ว
ฮะ
เอานี่ไปเลย
โอ้ไอ้ตรงนี้มันอ่อนตัวต้องเลิฟเวล
ใช่
เอาละครับข้างล่างไม่แข็งแต่มีตัวช่วย
เออ
โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอ้ย
ไปก่อนนะเลิฟเวลอะ
เอาเอาเดี๋ยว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 
ทำไม
ยังมีอีกหลายมุก
โอ้โหนึกว่าหมดแค่นี้
เอ้ย
เออ
ตัวนี้เล่นเลิฟเวลได้ตลอดเลยนะเนี่ย
ได้เลย เอาอะไรอีกอะ
อันนี้อาจจะสงสัยว่าจะมาทำอะไรนะ
ตะเกียบถึงว่าร้านข้าวต้มเขาบ่นไม่ให้เข้าเนี่ยขโมยตะเกียบเข้ามาทุกที่เลย
ตะเกียบมันรุ่นนี้นะรุ่นนี้ไม่มีขายอีกแล้วนะผมจะบอกให้รู้ด้วย
ตะเกียบอย่างเงี้ยนะ
ครับ
หายากมันเราเป็นไม้หมด โอ้โหทำอะไรอ่ะ
เคยเห็นนี่ไหม ใครอ่ะ กายกรรม
กายกรรม
เปียงยาง
อ่าอ๋อที่แทงคอนะ
เองเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ
เยอะเลยอ่ะ
โอ้โห
อันนึงเยอะไปมันอาจจะหวาดเสียวนะ
ใช่ใช่
ลองลองสักอันเดียวดีแล้วกันนะ
อันเดียวอันเดียวอันเดียว อันเดียวพอ อ่ะขอดูนะครับ เออแทง อ่า โอ้โหยังไม่แทงยังไอแล้วอ่ะจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย
นับหนึ่งสองสาม
นับหนึ่งนับสองนับสามเฮ้ย โอ้โห นี่คอแข็งแรงมากนะเนี่ย โอ้โห เห็นไหมหักเลยเพราะอะไรโอ้เลิฟเวลโอ้โห
เลิฟเวล คอไม่มีหัก
โอ้โหนี่ใช้ได้นะ
ยังไง
โอ้สุดยอดสุดยอด
ลองไหม
ไม่เอาอะ
อ้าว
ไม่เอาอะเดี๋ยวคอทะลุ <laughs> มันต้องฝึกฝนมาทุกอย่างมันจะไปเล่นง่ายๆ
ทุกอย่างมันต้องฝึกฝน
เออ
เดี๋ยว นี่นี่นี่
นี่อะไร
นี่นี่
จะขอทานเนี่ยเนี่ย เอาเอาเหรียญมาหรือกระป๋อง
นี่ ผมนับหนึ่งสองสามเนี่ยสามารถทำให้เหรียญหายได้นะเนี่ย นับหนึ่งผมจะโยนเข้ากระเป๋า
อ่ะนับโชว์ อ่า
นับหนึ่งสอง ยังไม่โยน
เอ้าไม่โยนทีอุตส่าห์รอดู
อยู่นี่
เอ้ายังไม่โยน
ยังไม่โยน
โยนเลยโยนเลย
เนี่ยแค่เหรียญเดียวเราก็สามารถเล่นกดได้ปะ
อ่า
เนี่ยที่เขาบอกว่ามือเปล่าๆเนี่ยพระพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยที่หยิบพระหยิบเจ้ากลางอากาศเนี่ย
อืม ครับ
นี่ฮะ มุกนี้เลยนะครับ
อื
เฉลยเลยว่าพระหยิบ
ม
หยิบพระกลางอากาศเนี่ยมือเปล่าๆนี่ครับนับหนึ่งสองสามฮึบ
อืม
เห็นไหม
อ๋อ
เขาทำกันอย่างนี้มันเป็นมายากลตัวนะเดี๋ยวผมจะโยนปุ๊บหลับตาแล้วรับด้วยกระป๋องใบนี้
ครับ
ดู
อ่ะ
นับ
หนึ่งสองสาม
ฮึบ
เฮ้ย
เป็นไงพี่
โอ้นี่หลับตาไม่ได้มองด้วย
เป็นไงพี่
อุ้ยสุดยอดเลยอะ
พี่
โอ้โหเรียกพี่เลย
อันนี้อันนี้ไม่ได้ธรรมดา ผมไม่ได้ธรรมดาเห็นไหม
เอาทำไง
ผมบอกแล้ว
โอ้โหสุดยอด
อย่าว่า อย่าว่าแต่ ผมโยนเลยพี่โยนก็ได้ครับ
ผมเหรอ
ได้ครับ
ผมอะ
เอาโยนได้ครับ
อ่ะ
เอา
หนึ่งสองสาม
ฮึบ
เฮ้ย
เป็นไง
ไปได้ไงยังไม่โยน
ว้ายไอ้เช็ด หมาสีเป็ด
ยังไม่โยนเลยเนี่ย
บอกให้โยนเข้ามาเลยอ่ะ
โอ้โห มันมี มันมีอีกเหรียญนึงเหรอ
คุณโยนมาผมก็รับแล้ว
อ่านี่ยังไม่โยนเลยเนี่ย
เฮ้ย
กำลังตั้งใจซ้อมอยู่
ไม่ต้องแล้วไม่เล่นให้ดูแล้วห้มาสีเป็ดเลย
โอ นี่นะ เออเนี่ยทุกอย่างเป็นมายากลหมด เออ มีอะไรอีกทีเนี้ย
นี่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  นี่วันนี้เล่นหมดกระเป๋าเลยเนี่ย
โอ้โหนี่หมดเลยเนี่ย
แล้วเดี๋ยวไปทำนะ
ทำ YouTube
อ่ะ ใช่ อันนี้บางคนบอกว่า เขาดูกันมาเยอะแล้ว
เออ
อันนี้บอกไว้เฉยๆนะครับว่ามันเป็นกระป๋องถั่ว
ครับ กระป๋องถั่ว
แต่ไม่ใช่ถั่วว้าย
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหคนถ่ายตกใจ
แหมหลอกคุณคุณก็ไม่ตกใจหรอก ใช่ป่ะ
อ๋อใช่ใช่เฮ้ยแต่ผมก็ลืมไปแล้วเนี่ย
เอา
ผมก็ลืมว่ามีอย่างเงี้ยอ่า อ้าว
ผมว่าไอตลอดเลยเนี่ย
เนี่ย
นี่ นี่
ขวด
ขวดเบียร์
เอามาทำอะไร
เอ้า
เอาผ้าดำคลุมขวดเบียร์แล้วจะเป็นเบียร์ดำ
ผ้าดำคลุม แล้วก็กลายเป็นเบียร์ดำ
อืมเบียร์ดำนี่หากินยากนะเดี๋ยวนี้
หรือไม่ ผมนับหนึ่งสองสาม หายไปแล้ว
หายแล้วเหรอ
ครับเชื่อป่ะ
ไหนอะ ไม่เชื่อ
อ่ะดู ระวัง หนึ่ง สอง สามปุ๊บ
เฮ้ย เอ้า เอาไปไหนอะขวด
อายุนี่
อุ้ย โถ ไปดึงลงซ่อนไว้เนี่ย
อาจารย์นี้ไม่ไม่ดึงซ่อนแล้วนะ
อ่า
ดูเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวผมให้ ผมให้คุณยืน ให้คุณยืน
เยียแล้วทำอะไร
ให้คุณยืนนะ จับว่ามีขวดอยู่ไหม
มีเลยดิขวด
โอเคครับนับหนึ่งสองปุ๊บ
เออ
เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไง
โอ้โห
เป็นไง
เนี่ย
เป็นไง
เอาอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
เฮ้ย
อ่าเป็นไง
เอาเมื่อกี้ผมนึกว่าเข้าไปในร่างกายแล้ว
อ้าวนี่ไง มหัศจรรย์ไหม
มหัศจรรย์มาก
นี่เอาใหม่
อืม
เดี๋ยวขวดจะหาย
ขวดหาย
ขวดหายนับ
นับหนึ่ง
หนึ่ง
นับสองนับสามเฮ้ย
สอง ฮึบ
เป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยเออท่านผู้ชมขวดหายครับเป็นอะไรเนี่ยนุ่มๆสีแดงเนี่ยเออ
อ้าว เออ เอออ่ะ เอาเป็นนุ่มๆสีแดงไง
อ่า
เอาลูกเล็กลงไปหน่อย
ลูกเล็กลูกเล็ก
เอาลูกเล็กลงไปหน่อย มีกี่ลูกเนาะอ้าวอ้าวนี่
อ่ากินเข้าไปกี่ลูก
อืม
อ่าดูนะครับจับไว้จับไว้อ่ากินเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วอ่ากินเข้าไปแล้วโอ้กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับเออ อืออ่ะ หนึ่งลูก กินเข้าไปหนึ่งลูก อ้าว หายไปแล้ว อุ้ยอุ้ยโอ้โหสำลักสำลักเขาเรียกสำลอกจะอ้วก โอ้โห แข็งมาเนี่ยโอ้โหอ้วกมาแล้ว อ้าวหนึ่งลูก เฮ้ย เฮ้ย ออกไปอีกแล้ว สองลูก หมดโอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย อ๋อแล้วสำลักที่คอ เอ๊ะ โอ้โหสามลูกแล้วเนี่ย เอาเมื่อกี้กินไปลูกเดียวนี่ออกมาสี่ลูกเลย เอ๊ะ โอ้โห โอ้โห ออกมาอีกแล้ว นี่กี่ลูกแล้วห้าหกลูกแล้วเนี่ยอ้าวยังไม่หมดอีก โอ้โห หมดยังโอ้โหกินไปลูกเดียวนี่ออกมาเป็นสิบลูกเลย
หมด หมดแล้ว เมื่อกี้อีกลูกนะ
สิบลูกได้เนี่ย
จริงอ่ะ
จริง ทำได้ยังไง
นับใหม่ได้ไหมเนี่ย
สิบลูกหรือเปล่า
ว่ามันมีถึงสิบเลย
ผมว่ามันถึงนะเมื่อกี้
ไม่ถึงหรอก
ออกมา
อ่ะสอง สามสี่สิบลูกอุ้ยมีแค่สี่ลูกเองพี่
สี่ลูกได้ไงเมื่อกี้ออกมาตั้งเยอะ
อ่างั้นผมเอาออกทีละลูก
หนึ่ง
นับหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่
อุ้ย สี่ลูกหมดแล้ว
สี่
แต่มันเหลืออยู่ เท่าไหร่ไม่รู้
อ่า
คุณอยากได้อะไรคุณกำไว้ให้แน่น
อ๋ออยากได้เรานึกไว้นะ
ๆนึกไว้นะ
อ่า
คุณนึกหรือยัง
นึกแล้ว
โชว์ไว้โชว์อย่างนี้เลย
อ่า
นึกด้วยมันฮิปารามาติกบรโพ
มีคาถามีคาถา
นากาลาปูจานาเกนานาโมนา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 มานามานามา
เริ่มไม่ใช่คาถาแล้วเริ่มพูดเอา
โอ้ กระต่าย
กระต่าย
กระต่ายอยากได้อะไรอ่ะ
อ้าว
โอ้ลืมไปเอาอย่างที่คุณนึกแล้วกัน
ผมนึกของผมเองนะ
เอาโอเค
อ่าหนึ่งสอง
ค่อยๆ ค่อยๆแง้ม
ปึ๊บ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 
ปึ๊บ
เฮ้ย รู้ได้ไงผมอยากได้เห็ดโคนโถ่เอ้ย
คุณอยากได้มันเหรอ
เห็ดโคนไง
อีตาบ้า
เนี่ยต้องใส่เลิฟเวล เออทุกอย่างมันเป็นมายากลนะมันหลายชุดนะ
มันเยอะชุดกับพี่เอ้ย
ครับมันต้องฝึกฝนอย่างดีนะไม่ใช่
หันมาหันไปมันหมดหรือยังเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังมีอีก ชุดเด็ดอันนี้ชุดเด็ด
ชุดเด็ด
ชุดเด็ดเด็ด
อ๋อนี่เป็นดอกไม้นะครับดอกไม้
ดอกไม้ให้คุณ
อ่าดอกไม้ขอมอบดอกไม้ ในสวน
นี้
เพื่อมวลประชา
อยู่
แห่งไหนจะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า